โอ้ยเนาะ เนื้อที่ไม่พออ่ะ ยอมยอมเอาเนาะดาวปกติบวกดาวสตาร์เนาะ นะ ก็ทำได้ใกล้เคียงกันมากพี่เกาเลยชุดเดียวกันเลยเนาะจะได้ไม่ต้องนี่ไม่มีเนื้อที่ค่ะน้องๆค่ะ ดูซิเอาเนื้อที่ลงมาก็ลงมาต่ำ ไม่คิดว่าจะ ได้มาไอ้นี่เนาะ คิดว่าดาวปกดาวปกงวดนี้จะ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 เบิ้ลนะจะเบิ้ลนะกันเบิ้ลนะคะน้องๆนะเมื่อคืนดาววีก็มาสองวันแล้วเนาะเบิ้ลเนาะ ใช่ไหม มันจะมาทุกวันคงเป็นไปไม่ได้เนาะแต่พี่ก็กันไว้เฉยๆนะ ถ้าถ้าใครกันไม่อยากกันเดี๋ยวก็เอาแค่ศูนย์ศูนย์สี่สี่ก็ได้นะคะน้องๆหนึ่งหนึ่งด้วยชอบหนึ่งหนึ่งด้วย นะคะ ศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งสี่สี่เนาะ นะที่จริงอ่ะพี่ รูดไป หนึ่งศูนย์สี่เลยนะสามตัวเลยนะ ดาววีนะ เป็นไงเป็นกันเนาะ อืม ลงแบบเนี้ย <laughs> พูดจริงๆจังๆเนาะ พูดอย่างเงี้ยก็แค่แนวทางค่ะน้องๆค่ะเปลี่ยนเปลี่ยนโปรแกรมพูดละ <laughs> โอ้ยก็ไม่เชื่อแล้วเนาะทำไงได้เราชอบสนุกเราเราเรารักทางนี้ก็ไปทางนี้เนาะ ชอบคำนวณ หวยเบอร์แล้วก็ไปทางนี้ จะได้อะไรตอบแทนก็คือความสุขไงเนาะนะคะน้องๆเราไม่ได้แนะนำให้ใครแบบ ไม่ดีหรืออะไรอย่างนี้นะคะน้องๆต้องเข้าใจเนาะ เพราะทุกคนก็ชอบเสี่ยงโชค เราก็หวังทั้งนั้นน่ะชีวิตของคน ของเราก็ชอบเสี่ยงโชคก็คืองานจากงานแล้วก็คือเสี่ยงโชคนะคะ ก็ก็ไม่มีอะไรพิเศษไปมากมายเนาะใครๆก็หวัง อย่างอย่างที่เขาเล่นไอ้นี่กันน่ะอย่าง ลอตเตอรี่ถูกกฎหมายหรืออะไรเนี่ยเห็นไหมเขาชอบเสี่ยงยังไงก็ต้องเป็นเงินอยู่ดีใช่ไหมคะน้องๆไม่ใช่ว่าเราจะไปจะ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 มาซื้อจะมาเล่นแต่แบบนี้นะของรัฐเราก็เล่นนะคะของรัฐเราก็ก็ก็ลุ้นนะเนาะ แต่อันนี้เราก็มีสิทธิ์เล็กๆน้อยๆเล่นบาทสองบาทเราเราได้นะเราเล่นได้แต่ว่าลอตเตอรี่มันก็ต้องหลักร้อยขึ้นเนาะ คนที่งบน้อยอ่ะก็อยากลุ้นหลายๆตัวเนาะมันก็เป็นไปไม่ได้ที่จะ ซื้อลอตเตอรี่บาทสองบาทได้เนาะ ใช่ไหมคะ เนาะ แต่คนที่เขาแบบไม่ ก็ไม่รู้นะ เนาะเราก็ไม่แนะนำทางทางที่เสียเนาะ เราก็แค่ทำแนวทางมาลุ้นกันสนุกสนุกใครสนุกก็สนุกคนที่เขาเล่นอยู่แล้วก็เยอะแยะใช่ไหมคะ เราไปตามตามหาไม่เจอหรอกทุกคนน่ะจะไปหาจับที่ไหนมันไม่ใช่ค่ะมันไม่ใช่อันนี้เราเราแค่สนุกสนุกกันเนาะ ไม่ใช่ว่าจะโอเวอร์อลังการอะไรนักหนาเนาะใช่ไหม นะคะ ประมาณนี้ค่ะน้องๆค่ะขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะดูให้ดีๆนะ ดาววี ลาวกาชาดแต่ดาวปกติพี่จะแยกนะแยกแยกแยกจากดาววีสักวันหนึ่งดูสิว่าเขาจะเป็นยังไงแต่เขาจะตามกันนะ เราดูลองดูนะ ถ้าคืนนี้ถ้ามาไงพี่จะเปลี่ยนโปรแกรมทั้งทันทีเลยนะอย่าพึ่งอย่าพึ่งจิ้มนะดาวปกนะ เอาพี่จะตามนะตามตามดาววีนะถ้าออกไหนไหลไปเลยนะคะประมาณนี้ค่ะขอทุกคนโชคดีค่ะรวยๆปังๆทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ